ไมลตายเจ้าบรรกาวสุดท้ายควงห้ามเฮ็ดชีวิเฮ็ดแบบน้อยๆนะกาน้อยอะไรอะไรเ้าไรแห้งมาฉัเกำลุนเอะไรเพิ่งความไหวมาความแมงอีกเลยวมีเวลาเยอเนะตบกก่นี่มันสนิท

า่เนาะเนี่ยสามมันน่ากลัวจังเมนุ่ยจะสั่งเนี่ยโอ้ยสิ่งที่เราไม่คิดอะไรอันนี้มันลุกขาเดี่ยวเนาะลุกขาเดี่ยวตอนนี้เนาะลุกขาเดียวเนาะลุกขาเดี่ยวออแลี้งบริาเดี่ยวลุกงลุกสัอลยงลุซุ้งเกล็บบรสิ์ินหองสุด